เพราะยังมีอีกหลายสาเหตุค่ะที่ทำให้มีอาการเลือดออกแล้วก็มีตกขาวผิดปกติรวมไปถึงกลิ่นที่ผิดปกติเช่นอาจจะมีอาการติดเชื้อที่ช่องคลอดมดลูกอักเสบหรือเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นต้นค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฝังยาคุมอีกแล้วค่ะประเด็นนี้ก็คือ ฝังยาคุมมา2ปีนะคะตลอด2ปีที่ฝังมาเนี่ยไม่เคยมีประจำเดือนเลยแล้วอยู่ดีๆนะคะก็มีเลือดออกโดยน้องท่านนี้นะคะเล่าว่าฝังยาคุมนะคะมา2ปีแล้วค่ะไม่เคยมีประจำเดือนนะคะจนเดือนที่แล้วนะคะมีเลือดออกมากเป็นสีแดงปกติค่ะเป็นอยู่ประมาณ2อาทิตย์มีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงแล้วก็เวียนหัวด้วยนะคะเป็นอยู่2อาทิตย์แล้วก็หายไปประมาณเดือนนึงก็กลับมามีอาการเลือดออกอีกนะคะแต่ว่าเลือดเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะมีกลิ่นแรงด้วยนะคะน้องสงสัยว่าเป็นอาการของอะไรคะ มีความผิดปกติไหมต้องไปเอาเข็มยาคุมออกหรือเปล่าหรือว่าเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมต้องไปตรวจหามะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า อาการข้างเคียงหนึ่งนะคะของการฝังยาคุมนะคะก็คืออาการประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นอยู่ในช่วงปีแรกของการฝังยาคุมอาการไม่ปกตินะคะก็เช่นบางคนอาจจะมีประจำเดือนที่มามากขึ้นหรือมาถี่ขึ้นหรือบางคนนะคะอาจจะมีประจำเดือนมาไม่ตรงเวลาหรือมาน้อย แล้วก็พบว่า1ใน5ของผู้ที่ฝังยาคุมนะคะจะไม่มีประจำเดือนและสำหรับน้องท่านนี้นะคะในตลอด2ปีที่ฝังยาคุมเนี่ยน้องไม่มีประจำเดือนเลยนั่นก็คือน้องอาจจะอยู่ในกลุ่ม1ใน5ของผู้ที่ฝังยาคุมก็คือจะไม่มีประจำเดือนในขณะที่ฝังยาคุมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะคะเป็นอาการข้างเคียงของการฝังยาคุมอยู่แล้วส่วนอยู่ดีๆนะคะ2ปีผ่านไปก็มามีเลือดออกนะคะแล้วก็ออกอยู่นานซะด้วยนะคะ2สัปดาห์ติดกันซึ่งอาการนี้นะคะก็น่าจะเป็นอาการข้างเคียงของการฝังยาคุมค่ะซึ่งก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะคำแนะนำก็คือให้น้องนะคะสังเกตอาการไปก่อนถ้าหากว่าเลือดที่ออกนะคะมีมากกว่าปกตินะคะแล้วก็นานกว่าปกติจนทำให้รู้สึกว่าซีดอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายหรือมีเลือดหรือตกขาวนะคะที่ออกมาจำนวนมากแล้วก็มีกลิ่นที่ผิดปกติด้วยหรือมีอาการปวดท้องน้อยมากๆนะคะแนะนำว่าก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อหานะคะว่าสาเหตุของการที่มีเลือดออกหรือมีตกขาวที่มีปริมาณมากมีกลิ่นผิดปกติเนี้ยมันเกิดจากอะไรเพราะยังมีอีกหลายสาเหตุค่ะที่ทำให้มีอาการเลือดออกแล้วก็มีตกขาวผิดปกติรวมไปถึงกลิ่นที่ผิดปกติเช่นอาจจะมีอาการติดเชื้อที่ช่องคลอดมดลูกอักเสบหรือเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นต้นค่ะแต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่มีความผิดปกติอะไรนะคะนั่นนะคะเลือดที่ออกก็อาจจะเป็นอาการข้างเคียงจากการฝังยาคุมค่ะซึ่งเป็นอาการที่พบได้นะคะถึงแม้ว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่มีประจำเดือนก็ตาม แต่ก็สามารถทำให้มีอาการเลือดออกผิดปกติได้ในระหว่างที่ฝังยาคุมค่ะ บางคนก็มีเลือดออกกระปิดกระปอยบ่อยๆ ถ้าหากว่ามีอาการเลือดออกตลอดเวลานะคะ เลือดไม่หยุดนะคะ คุณหมอก็อาจจะรักษาด้วยการจ่ายยาให้ช่วยให้เลือดหยุดนะคะ เช่นฮอร์โมนเอสโตรเจน หรืออาจจะให้รับประทานยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมร่วมไปด้วย แต่ถ้าหากว่าอาการเลือดออกนั้นยังไม่ดีขึ้นนะคะ ยังมีเลือดออกเยอะออกนาน คุณหมอก็อาจจะพิจารณาถอดยาฝังออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดเป็นวิธีอื่นนะคะ บางคนอาจจะกังวลว่าฝังยาคุมแล้วไม่เคยมีเลือดแล้วมามีเลือดออกแบบนี้ ยาคุมยังมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ายาคุมยังไม่ครบกำหนดหมดอายุนะคะ ยาก็ยังสามารถคุมกำเนิดได้ตามปกติค่ะ ไม่เกี่ยวกับการมีประจำเดือนนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ